สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียว Channel ด้วยจ้ะเมื่อนี้กะแต่ใจคือกาพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าเฮาบ่ได้ไปไสเบิ่งงัวเลี้ยงงัวจ้ะรอบนี้บ่มีบ่เลี้ยงงัวเลยพี่น้อง เพราะว่าสวน <laughs> สวนที่ว่าเซาเจียวเคย เคยเข้าไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้เขาไทยเขาไทยหุดสิปลูกอ้อยเรียบร้อยแล้วเฮาก็เลยต้อง ปลูกงัวปลูกงัวนั้น เลี้ยงแถวหน้าเฮานี่แหละขอบหน้าเฮาเนี่ยจ้ะ แล้วแบบงัวเซาเจียวมั่งแต่กับเขาเนาะจ้ะ ก็เลยต้องมานั่งเผาจอขนาดนี้แหละเพราะว่ายังเหลืออีกสองตัวยังของบ่ได้ซ้ำมันดื้อแห้งมันบ่ให้ของเข้าใกล้มันบ่ได้มันแล่นหนีเลย ตอนนี้สาวเจียวก็เลยไปหาเผาเลี้ยง เบิ่งงัวมาไปพร้อมแล้วก็หาคุดจีรอไว้กิน เอาไว้ไปขวดต้นเทียงพร้อมจ้ะไปพี่น้อง แดดกระแดดเขาเริ่มเอา <sighs> เริ่มเอาหมวกมา เฮาแต่ผาพิดเฮาเฮาแต่เนื้อปิดหนามาก็คือเสือเขาแหละสิปิดแต่ว่าเฮาอยู่ได้หมวกมากวนเนาะตอน ว่าแดดแห้งอะไรพาพี่น้องปะหาคุดจีรอดีกว่าตอนนี้นะเดี๋ยวอีกบ่หึงมันก็คงสิเพนนั่นแหละ ได้ แดดจ้าแห้งอะไรแบบ พร้อมสิแผดเผากันคัก หัวจีรอก็ลายอยู่เด้ อู้นู่นนู่นนู่นเห็นบอกว่าจีรอ <laughs> เขาจะหาขุดแทนนี้นี่โอ้ยเขาต้องกลับไปเอาหมวกแล้วจะแบบนี้ แก้ปัญหาชั่วคราว บ่เอาดีกว่าเนาะเพื่อที่เมื่อหอดเพื่อที่เมื่อเอาหมวกเขายันนะง่วงเขาลงกินข้าวก่อนเขาเอาผ้าเสือเนี่ยแหละ <laughs> ถือมาอยู่ปะ คุ้มแบบนี้ไปก่อนโอ้ยงัวเขากับพี่น้องไว้เบิ่ง เบิ่ง ออกไปได้ เบิ่งดิคู่ควจิรอนี่ <laughs> จะมากินแถวนี้เบิ่งอีกแน่ ใช่ละหูมันอยู่แถวใดล่ะ แต่นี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 ่อ๋อไปสิจับ สับผู้ดังโตแล้วนี่ โอ้ย เอาขุดจิรอแบบตากแดดขนาดนี้ ถ้าเบิ่งหอเพื่อหอเทียงเฮาบ่ยาวก็ว่าไปยะ แบบลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ สร้างบ่เอาหมวกเอาม้อยมา อืมปวดหัวมาข้างแน่เฮ้ย <laughs> อืม บ่บ่ฮักก็ได้หรอกจ้ะ หาคูแต้วให้หน้าเอาเฮานี่แหละขึ้นไปแถวดงจ้าพัวจิรอตอนตอนสจิวไล่ไล่งัวตอนแรกว่าสิขึ้นไปผูกอยู่ท้องดงพุ่นแหละ แต่มันหกแห้งก็เลยไล่กลับขึ้นมา อู้ อู้ อย่าบอกนะว่าสอน <gasps> ซ่อนกันนี่ลี เพิ่นซ่อนกันจ้า อ๋อ นี่ตัวแม่เมื่อกี้ตัวผู้ เพิ่นอยู่ซ่อนกันแฮะ เห็นว่าจีรออยู่แถวแมนบอกว่าจีรอนกันบัวแมน หาฟุดไก่งัวพอดีงัวผ่านเฮาพอดีได้นี่ อืมอืมขอตา ดินขอตาเฮา อู้ โอ้ตื่นตื่น ตื่นดี โอ้ย อะ อย่าเพิ่งไป นี่ตัวหน่อยนั่น เห็นแล้วพี่น้อง ว่าสนใจกูดโหลดพี่น้อง <laughs> กูดละเดี๋ยวทุบทีหลัง บิดสรงเด้งมาเลย บ่ได้สอนกันบ่ อ่า ตัวบักใหญ่หนึ่งอู้ แถวดินมันคงนี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ร้อนหมักเป็น มันหมักคุด แล้วก็มาคุดคักได้แถวให้คันหน้านี่มักคุดแถวได้ ตื่นตื่นเองจ้ะนี่ เดี๋ยวง่ายงัวกันเด้อพี่น้องวันนี้ ก็เฮิงละ ซุปละตอนเที่ยงเขาก็สิได้ แกงหน่อไม้ใส่จิรอเนาะจ้ะ <laughs> หอนแห้งอะไร มาคุดจิรอแม่เขายางมาถือก็ขู่มาพร้อมกับมีดมาปอกว่าแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงกันว่า เลยหาฮักเอาแถวขางหน้านี่แหละ หางัวแล้วก็มาหาหน่อไม้ฮักเอาเมื่อแกง เอาพอร้ายดอกแต่พ่อแกงกับพ่อแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวห่อนโพดห่อนโพ เอฟซีบางคนก็คือว่ากินแต่หน่อไม้หน่อไม้ตำมะคุ้งเพิ่นว่า แต่เดี๋ยวกินเขามีซับนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันหาได้ง่ายๆก็ได้หาได้ทั่วไปก็ได้ กินได้ซับนี่ละ นี่ บอกกันแป๊บเดียวเองได้จ้ะนี่แล้วก็สิใส่จี้รอนะแกงใส่พร้อมจ้ะ แมวหาหาเอาแนงไปทำ นี่ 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 ขางนี่เลย บอกเอาค่ากอเลยจ้ะ พอละง่ายลายล่ะ แกงลายสิบ่แซ่บ แกงน้อยๆจังแซ่บ เบิ่งจีรอดูเฮาคูดถ้าระเบิดปานไหนจะฆ่ากับงัวกับปานนี้แต่กระเดดเลยได้คุดมาย่อมมาแย้มแถวนี้ คุดไปย่อมมาแย้มได้ดิ อ่าได้หลายอยู่เลยจ้ะได้พ่อแบบใส่กับแกงหน่อไม้อยู่ แต่ถ้าคูดไปอีกก็คือสิได้กว่านี้เนาะ โอ้ตึง ไปพี่น้อง แมว หลายเลยเลยพอแล้วต้องฮักกันแล้ว บักโอ้โห แนงมาบักยาวหนึ่ง ฮอดกลางเดือนเดือนซีไปยังบ่มีวีเวียสินามีแต่ลมอย่างเดียวปีนี้ก็สิหนาวสาแท้ ปีที่แล้วก็เดือนสิบแล้วมานะแม่เนาะ เดือนสิบที่แหละเดือนสิบวันที่ยังว่าวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดนี่แหละ แม่นบอกวันที่สิบแปดจ้ะลืมละ วันที่แปดหรือวันที่สิบนี่แหละ เอา
ตัดโลดหางมันค่ะจิไปปอกมันอยู่เสียจำ
เดี๋ยวให้ไปก่อนแม่เฮาไปเห็นขวดจิรอไว้แถวบนคันหน้าคันพายหัวไป ให้แม่ถือขู่ไปทีหลังตัวแม่ขวดจิรอเห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นคุ้มที่เฮาขุดนับจิรอเนาะมัน ใส่แบบเฮาเก็บบ่เบิดละมั้ง มันเลยขวดใช้บ่นี้เลย เก็บหมากพริกจ้า ใส่แกงหน่อไม้หมากพริกเฮาบ่มี ขาวเริ่มถอกเลยได้นี่ อ่า แต่ว่าทางหน้าก็ <laughs> เรื่องก็เฮิมแล้วทางหน้าเขาทางหน้าคนอื่นเรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย เขาไก่สิแดกเกียวแล้วเขาเมื่อนี้เขาพวกเขาเริ่มเกียวตั้งแต่เมื่อวานนะพวกแหละส่วนหน้าเฮาท่านน่าถ่ายเกียวง่ายดอกนี่ เขา หากระถอก บางอันก็หากระม่านนี่ แดดแห้งแห้ง ไอ้ ห่อนค่ะห่อนแน่ สู่ยังกระสู่ได้พี่น้องเอ้ยสู่กับแดดบ่ไหว้ได้แท้ เขาเจ้าเขาอยู่ผู้ เขาเจ้าเขาก็ออกข่วงแล้ว เอ้ย เขาบ่ได้หนมาพีกเลย มันเหี่ยวแห้งเบิดกลางลมมาจ้ะกลางขึ้นจองมา มันแดดแห้ง แดดพ่อแดดพ่อ ห่อนเห็นบ่แบบมันแดดแห้งโพดอะไรกับแบบ เวลาถือแดดแล้วสิอายมันแบบห่อนเลยจ้ะเวลาขับมาห่มก็ อายห่อนมันกระทบถึงห่อนนะจ้ะ เจียวเก็บผีก่อนนะจ้ะฝากเก็บก่อนมันแดด โอ้ ฝากขึ้นไปเฮ็ดกินกับปานี่ เขาเกียงหน่อไม้ กินบ่อยหลาย บ่อยากพี่น้องเอ้ย อืม